อัดแม่งเลยดิ อัดแม่งเลยดิอัดแม่งเลยดิ สวย
โอ้ยอยากตีพี่บ๊อบบี้จังเลยค่ะ อุ้ย
ฝากทุกๆคนไปบอกพี่อาร์ด้วยนะครับว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับ คนดูหรือ story สนุกๆนะให้พวกผมเล่นนะครับ ขอบคุณครับ
กู cast หรือเปล่าอ่ะกูติดเทคเขายังไม่ตอบเลยอ้าวฮัลโหล
เอาฮัลโหลคืออะไรเขาไม่ได้ เอาฮัลโหลคืออะไรวะหน้าเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเพิ่งบอกให้ถามกูก่อนไม่เชื่อ
เออเมื่อกี้ไม่ฟังไง
เหมือนผู้ชายก็มีเยอะ
นะนาทีนึง
เรามาดูตรงนี้ดิ กูไปยืนฝั่งนู้นนะมึงเห็นกูปะ
ไอ้เราอยู่กี่คนเนี่ยตอนเนี้ย
ครบครับบอส
17
7เท่าเดิมครับ
โอเค
ผมไปเอา4 คูณ 100แป๊บ
เฮ้ย
เอ้ยเอา400เมื่อกี้ดิเอา400เมื่อกี้ดิ
สายวิ่งเหรอ
เอา400เมื่อกี้ดิใส่เอา400เมื่อกี้นี้
กินแล้วภาพมันมืดเกินไปมาแล้ว
เอาวิ่งหนี
เอามาได้พี่เมย์ผมมีเอามา6 ขวดอะเอามาได้
จะได้ไปเอาที่รถให้
ไอ้นี่อย่าติดคุกนานนะเอามา6 ขวดเนี่ย
เดี๋ยวให้โดนตำรวจจับนะ
เออจับว่าโชคดีนะ
ถ้าตำรวจจับเรื่องตีนี่คือโดนยึดด้วยเหรอ
โดน
อะไรอะ
บ้าป่ะ
ลาก่อยลาก่อยได้หรอ
เชื่อมันจะงั้นออกมา
เจอกันอะ3 ชั่วโมงอะมันโดนอะ
ใคร
1 ขวดเท่าไหร่นะ1 ขวด30 นาทีฮะ
30
มันมี6 ขวดก็3 ชั่วโมง
แล้วค่าปรับมันเท่าไหร่
ฟังเขาบอกว่าเขาจะเล่นไฟนี้ไฟสุดท้ายแล้วเขาก็จะออกให้จะไปพักกันแล้ว
โอเคครับ
น่าจะไม่มีตัวหลุดนะที่คุยกัน
แต่ถ้ามีถ้าเจอก็เอา ถูกไหม
เจอก็ตีได้อยู่แล้ว
ไม่ต้องบอกเขาหรอกพี่เรารู้
ไม่แค่ถามใหญ่โตเฉยๆว่าเจอก็เอาใช่ไหม
เจอก็เอาแต่แค่คือเขาก็น่าจะรู้อยู่แหละว่าเขาแค่ขอพัก
รวมถึงเวลาแล้ว
โอเค
ใครชม
ไป
ประจำรถ
ไปไหนไปไหน
เอ้ยหนุ่ม
เราอยู่ไหน
ซ่อมรถก่อนทีดิเฮียเราชนอะไรมาว่าไว้แก้วแต่พี่เหมือนขับพี่ขับไม่ชนเลยนะ
ไม่ชนเลย
พี่เพิ่งซ่อมจากที่นั่นมา
ไม่ชนเลยพี่บัมขนาดนั้น
ไม่กูซ่อมมาแล้วตอนหน้าโรงพยาบาลกูจากโรงพยาบาลกูซ่อมมาแล้ว
เขาว่าไงอ่ะเจ้า
คาดเบลอะ
รอบางนาเขารอบางนา
โอเคเดี๋ยวไปเสิร์ฟข้าวให้เขาหน่อยเร็ว
รอ
เฮ้ยอย่าลืม
ถืออาวุธถืออาวุธถืออาวุธ
ถืออาวุธทุกคน
พี่ไปถืออาวุธ
แกไม่ต้องถือแกเอาเดี๋ยวแกถือได้เลยถือได้เลย
ไม่นะ
เขานัดเลยใช่ไหมพี่
เอ้ยเขานัดถือให้หมดนะถ้าเขานัดเอาถือให้หมดทุกคนนะ
ใครคว้าอาวุธบนรถ ถืออาวุธอีกรอบนึงนะ
บอสอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ย
อย่าลืมคาดเข็มขัด
บอสผมแย่แบบอุ้มไปทิ้งเขาอย่างงี้ได้ปะ
ถือเหล้าถือเหล้า
บอสจะไปบางนาไม่ไปทางเดียว
เอ้าบอสอยู่ไหนวะ
ว่าไง
ที่ว่า
บอสมาครับ
แก๊งกูมันโจ้ยังวะ
บอกเราแย่อุ้มไปทิ้งคงทิ้งเขาไหม
เฮ้ยเอาเหรอ
ได้แค่สองนะ
ฟอร์มลากสัก10 นาทีแล้วก็ปล่อยอะไรเงี้ย
ไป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 ชนะไฟกันไป
จะดีเหรอวะ
ไปเลยไปเลยแซงไปเลยแซงไปเลย
ไปพี่เขาปิดท้ายพี่บอก
เอา
อ๋อที่นี่ขับรถไม่เป็น
ลูกบอลมาเนี่ย
ทำไมเขาไปทางนี้อีกแล้ววะ
เขาไม่ตรงมาเลยเมื่อกี้อ่ะ
เออทำไมเขาไม่ตรงไปเลยวะแล้วทำอะไรมาเหินกันหรือไงเพื่อความเท่หรือว่าอะไร
เท่ๆพี่
โอเคพี่ว่าเราขับรถไม่เป็นกูขับรถไม่เป็น
อ้อมทำไม
นั่นน่ะดิ
บอสด้วยดิว่าไม่ได้
เออกูยังคุยกับแก้วเลยว่าเอ้าไปไหนวะ
แบบนี้ต้องตีข้างนอกใช่ไหมพี่
ไม่จำเป็น
มันลากเข้าไปในแลนไม่ได้หรือเปล่า
ไม่นะ
เก็บรถมันช่วยเพื่อนยากนะพี่
อยู่ขวา
พี่ไปจอดนี่ก็ได้พี่หันหน้า
เล่นให้เขาสนุกหน่อยปะ
รถถอยหลังไม่เห็นไงวะ
ขอโทษครับ
รถไม่มีตาพี่ไหนอยู่ไหน เป็นร้านเลยเหรอพี่
ไอ้บู
ครับ
มาแล้วเหรอ
ใช่ผมมานานแล้ว
1 2 3
ไม่ใช่ใช่มือมึงอะไวจะจัด
อ๋อ
โอเค
บอสบารมีบอสเลย
ล็อกรถล็อกรถ
เพื่อนกินข้าวเพื่อนกินข้าว
เขาถอย
เพื่อนกินข้าว
เขาเดินถอยด้วย
แล้วก็ขี่รถตามนี่
เฮ้ยดูมึงดูพื้นที่เล่นกันดีๆนะเว้ยเป็นซอกซอยอะไรมึงดูดีๆนะเว้ย
เราไม่เข้าซอกได้ไหมเข้าซอกแล้วเราเล่นยากว่ะ
เราต้องออกข้างนอก
ยืนนี่แหละผมว่ายืนนี่แหละ
ไม้เล่นยากว่ะ
ข้างนอกดีกว่า
เออ
เดี๋ยวไปรุ่นดีกินข้าว ไม่ไหวจริงเหรอมันไม่ไหวจริงเหรอเมื่อกี้
กินทำไมเดี๋ยวก็ล้มไอ้เนี่ย
ไม่ไหวจริงไอ้เหี้ยปิด
ไม่มีลมครับไม่มีลมครับ
ถ่ายรูปหมูถ่ายรูปหมูเปล่า
มึงไฟเสร็จแล้วมึงก็
ครับผมครับเพื่อนเจอกันเดี๋ยวตีแกตัวเนี่ยไปตีมึงต่อ
ถ่ายรูปหมูเปล่าพี่ถ่ายรูปหมูเปล่า
ไว้ก่อน
ถ่ายได้ไหมให้ตำรวจมา
บอกเพื่อนคิดว่าเดี๋ยวตีแกตัวเนี่ยไปตีเจติต่อ
โอ้ยพอแล้ว
ไปเร็วพี่ผม
เขาอยู่ในซอย
เขาน่าจะล่อ
ที่ซอยหน้าเราเหรอ
เราไม่เล่น
นี่ไง
ว่าไง
ไม่เอากูไม่เล่นซอยด้วย
เขาน่าจะล่อ
ไม่ชอบซอยเฮียกูเสร็จไว้
เขาเนินกว่านะเขา
อะไร
นะฝั่งนู้นเป็นเนินนะฝั่งนู้นเป็นเนินนะระวัง
แค่ซอยกูก็เสียวแล้วหน้าซอย
เอออย่าลืมคำเราอย่าลืมคำเราเฮ้ยใครบอกเขา
ทำไมอ่ะพี่อ้วน
บอกเขาไม้ผัดเปล่าบอกเขาไม้
เป็นล้านเลยอ่ะพี่
ไปเฮ้ยคำสั่งไปแล้วคำสั่งเป็นล้านไปแล้วไปดิ
เนิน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 
เนิน
โฟกัสโฟกัสเกมโฟกัสเกมเนิน
มาซ้ายมาซ้ายมาซ้ายดิ
ผัดไหม
อ้อมขวาไหม
เขาจะล่อ
ง่ายนะขวาง่ายนะเจ๊ตา
เขาจะล่อ
เขาล่อเขาล่อเขาล่อ
ไปไปไป
ต้องไม่เข้าเราไม่เข้าเราไม่เข้า
เขาล่อไม่เอาไม่เอา
ซ้ายมันก็ต่ำอยู่นะต้องขวา
เรายืนที่โล่งไว้ก็ได้
แดกไป3 ขวดจนจะอ้วกแล้วเนี่ยยังไม่ได้เข้า
มึงฟังว่าเขาจะกินนะ
พี่วันไล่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 
เขากิน4 คูณ 100นะเขาจะกิน4 คูณ 100วิ่งมาเปิดเรา
ผมขวดที่4แล้วเนี่ย
เขากิน4 คูณ 100นะ
ไอเหนือมาขวด
4 คูณ 100นะระวังนะ
จะอ้วกแล้วพอเลย
90 90
ตรงนี้ฝั่งเขต safe zone นะ
401
ออกขวามา
ตามมาเนี่ยตามกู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 มาเนี่ยตามมา
อีแคบไม่ไหวนะมีดเขาเยอะ
ต้องที่กว้าง
เย้เฮ้ยหลานนี่ได้ปะขอตรงนี้ได้ปะมีดนตรีด้วยอ่ะ
บอสที่แคบเสียเปรียบไม้เราเยอะ
ต้องดูดีๆอ่ะเล่นที่แคบอ่ะไม้อ่ะ
ไม้ที่แคบได้เหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันจะโดน
เขาไปขวาแล้วเขามาขวาแล้ว
เขาโผล่มาเขาโผล่มาขวาเอ้ย
ตบได้นะเนี่ยตบไหม
ยัดแม่งเลยปะล่ะ
ไม้ขึ้นไปไม้ขึ้นไป
ยัดแม่งเลยปะล่ะไม้มันเดินนำดิมึงอัดแม่งเลยดิมึงอัดแม่งเลยดิอัดแม่งเลยดิสวย
โอ้ยอยากตีพี่บ๊อบบี้จังเลยค่ะ อุ้ย
เอ้า เอ้า ใช่ครับ
ไม้เชี่ยอะไรอ่ะ
ลิฟ
ไม้เชี่ยอะไรอ่ะ
ไปตัดพี่ว่าหน่อยตัดพี่ว่าหน่อย
ไม้เชี่ยอะไรอ่ะ
ตัดพี่ว่าก่อน
เฮ้ยมารวมหน่อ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 ยเล่นเล่นซ้ายก่อนซ้ายก่อนซ้ายก่อน
ตีไปได้วางไปได้
ซ้ายโหล ซ้ายซ้ายซ้ายทุกคนซ้ายฟังฟังฟังซ้ายมาเล่นกลับมาเล่นกันนี่กลับมาเล่นนี่
เชี่ยไม้เชี่ยอะไรอ่ะ คือมันไม่มีผมพูดตรงๆเลยคือช็อตเมื่อกี้ไม่มีโอกาสจะชุบตีเข้าขี้หลังผมเลยนะ ไอ้เหี้ยตกใจเลย ดูเลือดผมดิ
แบ่งกันดีแบ่งกันดี
ไอ้สัตว์ น้องผมเอาน้องผมเอาเฮ้ยน้องผมเอา มีคนตีนอยู่เนี่ย
เขาเล่นอะไรครับไป แบ่งกันดี
ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา
เอาเพื่อนก่อนเดี๋ยวเอาเพื่อนก่อน
อุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนตำรวจมาอุ้มเพื่อน
เฮ้ยตรงนี้
เจนเอาเพื่อน
ตรงนี้เขาไม่ตีกันอะ โดนขี้หลังไอ้สัตว์ตกใจเลย ไม่แต่ว่ามันไม่มีโอกาสจะคิดเลยนุ้ยหันหลังก็แบบ เฮี้ยสัตว์อะช็อตเนี้ยเอาจริงจังเลย สัตว์ไม่ได้เลย
กลับแลนอะไรก็ได้กลับแลนอะไรก็ได้ไม่เป็นไรหรอก เก็บอาวุธครับเก็บอาวุธพี่ตั๊ดเก็บอาวุธครับ คุณหมอเพื่อนผมจมน้ำ
เหี้ย ถ้าสมมติอย่างนี้เนี่ยวะสมมติอย่างนี้นะแล้วแบบแก๊งไหนมีผู้หญิงเยอะๆแล้วแบบใส่ส้นสูงกันเยอะๆแล้วแบบเล่นเป็นกันหมดผมว่าแม่งอันตรายจัดเลยนะอย่างเงี้ยเหี้ยเสี่ยงสัตว์ ทำไมกูไม่กดเคสล่ะไอเวน อุ้ยตำรวจมาเต็มเลย <laughs> อย่างดาวยั่วอย่างเงี้ยคิดสภาพดิ ผมลืมกดเคส คิดสภาพดาวยั่ว20 คนน่ะผู้หญิงล้วนแล้วใส่ส้นสูงแล้วแบบฝีมือเป็นทุกคน
โล่งว่ะ
ทุกคนคิดว่ามันจะเป็นยังไง ไอ้ละครับอันนี้สนุกสนุกอยู่แล้วครับแต่แค่ว่าตกใจแบบว่าแค่โดนคีหลังอะว่าผมแม่งไม่โคตรไม่น่าโดนคีเลยแต่เมื่อกี้ผมหันหลังครับยังไงก็ไม่โดนนะ
ไปเช็คนะไปเช็คนะ วนไปเช็คข้างในเลยไปเช็คเลย อุ้มถือไว้เลยอุ้มถือไว้เลย
ไอ้แกโดนอุ้มไอ้แกโดนอุ้มกูต้องไม่โดนอุ้มกูต้องโดนตำรวจอุ้ม
เฮ้ยโทษ
ในซอยมีอีกสองนะในซอยมีอีกสองสาม
ต้องไม่เห็นกู โอมจะไม่เห็นกู
เดี๋ยวเล่นกองรวมไว้ก่อน
เอาอุ้มคนไกลๆมากองก่อนก็ได้
มีหมอมาอีกบ่
กองลงไว้ก่อนกองลงไว้ก่อน
อืม ไอ้ลูกชิคก็ยิงลูกซองแต่มะเขือเปราะอะไรวะ
ไม่มีสีเหลืองเหรอ
กะขาย ไฟนี้ คืออะไรนะครับกะขายคืออะไรอะกะขายมากไฟนี้ เห็นชัดเลย เล่นไม้เบสทางแก๊งเออเฮ้ยไม้เบสไม้กอล์ฟไม้พูเฮ้ย <laughs> แล้วส้นสูงล้วนเขาได้เปรียบเพียบ <laughs>